สวัสดียามเช้าทุกท่าน วันนี้คุณหนุ่มจะมาชวนพวกเราประกอบชั้นติดผนัง IKEA ซึ่งคุณหนุ่มได้ดัดแปลงเป็นโต๊ะทำงานอเนกประสงค์ แต่ก่อนอื่นนะต้องขอบอกเลยว่า <laughs> ประกอบยากมาก แล้วก็ต้องใช้การเตรียมแผนการเนี่ยอย่างละเอียดเลยนะ ใช้เวลาแบบเป็นวันๆเลยในการวางแผน ส่วนประกอบหลักของของชั้นอเนกประสงค์ที่ว่าเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเป็นของ ALGOT แล้วก็มีของ SKÅDIS ซึ่งเป็นแผ่นใยแผ่นใย ไม่อัดนะครับ เป็นแบบนี้เป็นรูๆ ซึ่ง คุณหนุ่มขอบอกได้เลยว่า ตอนนี้กำลังฮิตมากนะครับ เพราะว่าไป IKEA ทีไรนี่ของหมดทุกทีก่อนอื่นนะคุณจะต้องสำรวจ ผนังก่อนว่าผนังของคุณเนี่ยนะครับเป็นผนังยิปซัมหรือเป็นผนังปูนนะฮะ ถ้าเป็นผนังปูนก่ออิฐอย่างที่คุณหนุ่มมีเนี่ยอันนี้ก็จะแข็งนะครับหรือจะเป็นผนังปูนที่เป็นก่ออิฐมวลเบาอันนั้นก็พอได้ แต่ถ้าเป็นผนังยิปซัมเนี่ยคุณต้องหาโครงเหล็กด้านในให้เจอนะครับแล้วก็ยึดดังนั้นอันนี้จะเป็นความยุ่งยากไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมหนึ่งก็คือสว่าน ซึ่งสว่านอันนี้จะเจาะได้ทั้งปูนเหล็กและก็ไม้ต่อมาดอกสว่านเนี่ยจะมีอยู่สองประเภทด้วยกันนั่นก็คือสว่านที่เจาะปูนนะครับอันนี้จะเป็นดอกสว่านที่แบบเจาะปูนสังเกตหัวนะฮะ หัวก็จะเป็นแบบเหลี่ยมๆหน่อยนะครับเพื่อ ตะกุยทางเจาะ หินดินทรายที่อยู่ตรงผนังได้ดีนะครับแต่ถ้าเป็น สว่านที่เจาะ เหล็กกับไม้เนี่ยนะครับหัวมันก็จะเรียบๆนะครับเจาะแบบตรงๆเข้าไปเลยนะครับก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกันซึ่งวันนี้เราก็จะใช้แบบเจาะปูนเป็นหลักนะครับต่อมา ไขควงนะฮะ ไขควงเนี่ยแนะนำนะใน ทู อิน วัน หรือหัวเดียวหรือสองอันอันนี้ก็ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็สายวัดของ IKEA นะอันเนี้ยจำเป็นมากแต่ถ้าใครมีตลับเมตรก็ใช้ตลับเมตรใครไม่มีก็ติดมาจาก IKEA นะครับ วันนี้คุณหนุ่มก็เอามาให้ดูว่า อุปกรณ์ IKEA ก็สามารถใช้ประกอบได้จริงนะครับ ต่อมาลูกดิ่งก็จะเอาไว้สำหรับ วัดระดับแนว เก้าสิบ องศานะครับแนวตั้งนะครับมันก็จะช่วยให้เรากะเส้นตรงได้ง่ายขึ้นนะครับ พุกนะฮะพุกเนี่ยก็จะมีด้วยกันอยู่หลายแบบหลายชนิดพุกพลาสติกพุกเหล็กพุกอะไรใช้ได้หมดนะครับแล้วก็มีสกรู นะครับสกรูก็ผมแนะนำให้เป็นหัวแบนนะครับเป็นหัวแบนเพราะว่า หัวแบนเนี่ยเวลามันฝังไปที่ผนังมันจะเรียบหน่อยแหวนรองเนี่ยจะช่วยทำให้ เวลาที่เราขันสกรูลงไปแล้วเนี่ยนะครับไม่ไปทำลายเนื้อเนื้อเหล็กที่อยู่ด้านล่างนะครับซึ่งเขาพ่นสีมาสวยๆเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะช่วยได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราคลายน็อตมันก็จะง่ายด้วยอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องมีแล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือตัววัดระดับน้ำนะครับซึ่งมันจะช่วยทำให้เราวัดได้เก้าสิบองศาอย่างเที่ยงตรงเลยนะอ่าเพราะฉะนั้นจะต้องมีเป็นแม่เหล็กด้วยนะมีแถบแม่เหล็กตรงนี้มันจะช่วยทำให้เรายึดติดเข้ากับ ผนังได้ง่ายนะครับแล้วก็สังเกตดูเวลาที่เราวัดแล้วมันอยู่ตรงกึ่งกลางระหว่างขีดสองขีดไอ้ตุ่มน้ำเนี่ยมันก็จะช่วยบอกว่ามันเป็นเก้าสิบองศาอันนี้ก็ ช่วยได้เยอะนะครับหลังจากที่เราเตรียมเครื่องมือในการประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ จะมาวางแผนเลยว่า เราจะติดตั้งอย่างไรโดยที่ผนังของคุณหนุ่มเนี่ยมีความสูงจากพื้นนะครับจนถึงฝ้าเนี่ย สองเมตรเจ็ดสิบ ดังนั้นเนี่ย พื้นที่ใช้สอยก็น่าจะอยู่ประมาณสักสองเมตรนะเพราะว่าคุณหนุ่มสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ดังนั้นเนี่ย พื้นที่ซ้ายขวาประมาณสองเมตรกว่าๆนะฮะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเราจะวางชั้นบนสุดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ซึ่งของคุณหนุ่มเนี่ยวัดแล้วได้ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนนะที่คุณหนุ่มจะยึดติดแล้วก็หยิบของง่ายอะไรง่ายนะครับอ่ะต่อมาเรารู้พื้นที่รู้ความสูงเสร็จเราก็ต้อง เริ่มที่จะกำหนดจุดนะครับซึ่ง คุณหนุ่มแนะนำให้ กำหนดจุดตรงกึ่งกลางก่อนนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยเราวัด center ก่อนพอเราวัด เส้นกึ่งกลางได้เรียบร้อยเราวัดลูกดิ่งเนี่ยลูกดิ่งก็จะช่วยทำให้เรากำหนด center ได้ว่า แนวบนกับแนวล่างเนี่ยมัน เป๊ะขนาดไหนซึ่งอันนี้สำคัญมากในการในการวัดระยะเลยนะกระดูกงูแต่ละท่อนเนี่ยของ IKEA เนี่ยเขาจะมีความสูงแปดสิบสี่เซนนะครับดังนั้นเนี่ยคุณหนุ่มต้องการทำชั้นทั้งหมดสองช่องด้วยกันคุณหนุ่มก็จะใช้ทั้งหมดหกท่อนนะครับทีนี้ต่อมาเราจะต้องรู้ว่าความกว้างนะครับของ ตัว ชั้นของ IKEA เนี่ยนะครับเมื่อ เมื่อมาวางวางกันแล้วเนี่ยมันกว้างเท่าไหร่ ทีนี้พอวัดแล้วเนี่ยมันจะได้เส้นกึ่งกลางระหว่างหัวกับท้ายเนี่ย แปดสิบเอ็ดเซนพอดี ดังนั้นเนี่ยเราต้องวัดให้เป๊ะ ทีนี้เวลาเวลา วัดเนี่ยสังเกตดูว่าคุณหนุ่มยึด โดยใช้แหวนรองแล้วก็มีสกรู ยึดลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ตัวแหวนรองมันจะช่วยป้องกันไม่ให้ตัว เหล็กสีขาวเนี่ยเป็นรอยนะครับแล้วก็ถอดง่ายด้วย นะฮะอันนี้พอเราวางเสร็จปุ๊บเนี่ย เรา วัดตัวระดับน้ำ นะฮะ วัดตัวระดับน้ำซึ่งตัวระดับน้ำเนี่ย นะ ต้องให้ได้เก้าสิบองศา พอดีนะครับ นะแล้วก็มาวัดตัวล่างให้ได้พอดี นะครับสังเกตดูว่ามันจะได้เก้าสิบองศาพอดีถ้าคุณวางท่อนแรกได้ตรงนะครับโดยใช้ตัว วัดระดับน้ำช่วยเนี่ยนะฮะ จุดอื่นก็เป็นเรื่องง่ายละนะครับเราเริ่มจากท่อนแรกก่อนถ้าท่อนแรกได้ปุ๊บใช่ไหมครับคุณก็ต่อท่อนที่สองเลยนะฮะต่อท่อนที่สองพอท่อนที่สองมันได้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยแต่เนี้ยซ้ายขวาไม่ใช่เรื่องยาก ขั้นตอนต่อมาก็คือการติดตั้งฐานรองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีร่องเสียบ ด้านในให้เราเกี่ยวเพราะฉะนั้นเราจะต้องเสียบ เข้าไปให้ให้ตรงร่องนะครับ กดเข้าไปนิดหนึ่งนะขั้นตอนคือกดแล้วก็ ดึงลงมานะครับซึ่งซึ่งตัว ตัวที่มันเกี่ยวเนี่ยนะครับ มันจะล็อกไว้พอดีเลยแล้วมันก็จะทำให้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 แน่นนะครับแล้วก็ไม่โคลงเคง หลังจากที่เรา วางโครงฐานเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะต้อง วาง ตัวชั้นแล้วนะครับซึ่งตัวชั้นเนี่ยทาง IKEA เขามีให้เราเลือกแบบเยอะมากซึ่งชั้นบนเนี่ยแถวบนสุดที่จะอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับคุณหนุ่มก็เลือกแบบที่มันเป็นตะข่ายตารางตารางแบบนี้เพื่อให้แสงมัน ลอดเข้ามาได้นะครับทีนี้เขาก็จะมี option ให้เราเลือกอีกอันนี้มันเป็นราวเหมือนราวแขวนผ้าครับ นะซึ่ง คุณหนุ่มก็เลือกเลือกที่จะเอ่อ เอามาใช้ด้วยนะเผื่อเอาไว้แขวนของได้ด้วยนะครับถ้าแขวนนู่นนี่นั่นอันนี้ก็เป็นเป็นราวแบบหนึ่งที่เขามีให้เราเลือกใช้เป็น option นะครับ ทีนี้เวลาเวลาที่เราจะเสียบ เขาจะมีแง่งอยู่ตรงนี้ซึ่งให้เราเสียบลงไปได้ นะครับเสียบแล้วก็ดันนะฮะ อ่า ขั้นตอนก็ไม่ยากนะครับวางลงไปในร่องเขาจะมีร่องให้ นะ ทีนี้ขั้นตอนต่อมาก็คือการติดตั้ง แผ่นปิดนะครับเพื่อความสวยงามเรียบร้อย วิธีการก็คือเสียบเข้าไป ตัวแผ่นนี้ก็จะเป็นแผ่นสำหรับโต๊ะทำงานของผมนะครับ ซึ่งจะมี ความยาวอยู่ที่ แปดสิบ เซนนะครับ แล้วก็ตัวหน้ากว้างเนี่ยจะหน้ากว้างอยู่ที่ ห้าสิบแปด เซน ซึ่งก็เพียงพอจากการวางคอมพิวเตอร์ วางเมาส์ วางคีย์บอร์ด เสร็จแล้วเราก็ทำการเสียบเข้าไปนะครับ ดัน ดันเข้าไปตรงๆนะฮะ เมื่อเราดัน ดันเข้าร่องเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเป็นเสียบเข้าไปในร่องตัวนี้ เวลานั้นนะเราจะยกไม่ขึ้นแล้วนะครับ มันจะล็อกกันอยู่ อ่า เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะ ถ้ามันล็อกแล้วเนี่ยมันจะไปค้างอยู่ในเกี่ยวตรงนี้พอดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ ฐานมันจะหลุดไม่ได้แล้ว มันจะล็อกกันอยู่นะครับ ทั้งสี่ช่องเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นการเสร็จวิธีการเสียบติดตั้ง อันนี้เราก็จะประกอบ แผ่นท็อปอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งจะแคบกว่านะฮะ อันนี้ถ้าเราสังเกตดูพื้นที่ที่เป็นส่วนของโต๊ะทำงานเนี่ยจะใหญ่กว่านะฮะ อ่า ทีนี้เราก็เสียบลงไป ถ้าเราวัดมาพอดีนะ เวลาที่เราเสียบลงล็อกพอดี แล้วเราก็ก็ดันเข้าไปนะ คุณจะเห็นแล้วว่ามันดันเข้าไปด้านในนะ อ่า เดี๋ยวผมดึง ดึงออกมานะครับ อ่า เสียบเข้าไปนะฮะ อ่า มันจะกดเข้าล็อกพอดีนะครับ ทั้งสองฝั่ง อ่า อันนี้ก็ เป็นอันเสร็จขั้นตอน ปิดผิวด้านหน้า ทีนี้ตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยที่มันเป็นร่องๆๆพวกนี้เอาไว้เสียบรู ทีนี้เราก็ต้องมีแผ่นปิด ทีนี้ในช่องเนี่ยเขาจะมีล็อกให้เราเสียบ นะ เราก็เอาแง่งตัวเนี้ยนะครับ ตัวเนี้ย เสียบกดเข้าไปก่อนนะ ให้มันลงล็อก ลงล็อกเสร็จปุ๊บเราก็ลูด มันจะมีเสียงดังกรึบกรึบกรึบนะฮะ เพราะมันจะล็อกเข้าร่องพอดี อ่า เรียบร้อย อันนี้ก็จะถือว่าเป็นอันปิดขอบสวยงาม ทีนี้ขั้นตอน เอ่อ ต่อมาก็คือการติดตั้งนะ แผ่นเส้นใยไม้อัดไอ้ SKÅDIS นะครับ ซึ่งมีหลายขนาดหลายแบบมาก ทีนี้ขั้นตอนในการติดตั้งนะครับ เขาจะมีอุปกรณ์สำหรับเสียบนะฮะ เป็นชุดชุดละสี่อันนะ อันนี้เราต้องซื้อแยกต่างหาก จะมีแง่งๆนะ มี มีร่องให้เราเสียบนะครับ ไอตัวขายึดของ SKÅDIS นะครับเขาก็จะมีมี ระยะช่องปรับให้เราหนึ่งฝั่งนะครับซึ่งสามารถปรับระยะ ความยืดหยุ่นได้ประมาณสักครึ่งเซนประมาณนั้นนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะอันนี้ก็เหมือนกันแต่ฝั่งนี้ไม่มีนะฝั่งนี้จะเป็นยึดแบบตายตัวนะทีนี้วิธีการเสียบเขาจะมีร่องอยู่ด้านในแล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีขาอยู่ ขาให้เราเสียบเข้าไปงั้นเราก็ต้องเสียบให้ตรงร่องนะครับมันก็จะง้านกันอยู่อย่างเงี้ย ขั้นตอนการติดตั้งเราก็จะต้องมีหัวน็อตที่เขาให้มาเตรียมมาให้ด้วยหัวน็อตเนี่ยเขาจะเป็น ช่องสำหรับสกรู ไขควงปากแบนเนี่ยเราก็ต้องมีไขควงปากแบนเพื่อจะเสียบเข้าร่องแล้วก็หมุนได้แบบนี้ แผ่นด้านหลังเนี่ยมันเลื่อนได้นะเลื่อนเลื่อนรูให้ตรงได้ นะครับเลื่อนรู เสร็จแล้วเราก็ใช้ไขควงนะครับก็อย่ายังไม่ขันแน่นมากนะ ฝั่งนี้นะครับผมก็จะ ติดตั้งสองแผ่นด้วยกันนะครับแบบนี้อ่าซึ่งผมก็ต้องวางแผนดีๆว่าผมจะยึด ขาตรงนี้อย่างไรนะครับ ถ้าเรายึดจุดสองบน สองข้างฝั่งด้านบนเรียบร้อยแล้วตอนนี้มันก็จะไม่หลุดแล้ว ทีนี้เราก็สามารถ กำหนดได้แล้วว่า แผ่น ตัวล่างเราจะอยู่ประมาณไหน เราจะไม่ยึดแน่นจนเกินไปนะฮะเผื่อเผื่อที่จะต้องมีการขยับด้วยนะ เมื่อเราแกะชุดของ SKÅDIS มานะครับเดี๋ยวเรามา unpack อันสุดท้ายกันนะ เขาก็จะมีแขนรองมาให้ด้วยอ่าอันนี้ในกรณี ในกรณีที่ คุณไม่มีโครงตัวนี้ นะครับในกรณีที่คุณไม่มีโครงตัวนี้คุณก็สามารถใช้ขาตัวนี้นะครับยึดเป็น stand alone ได้นะซึ่งผมมีทั้งหมดเนี่ย สามสี่อันแล้วเนี่ยผมไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าผมยึดเข้ากับตัวโครงของ ALGOT นะครับอ่าอันนี้เราก็ ไม่ได้ใช้ นะฮะ นี้ต่อมาเขาก็จะมีตัวหนุนรองให้ด้วยนะครับมีตัวหนุนรองซึ่งสองอันเนี้ยไม่ได้ใช้ นะครับ แล้วก็ มีน็อตทั้งหมดสี่ตัวด้วยกัน นะมีน็อต มีน็อตทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันซึ่งเราก็จะใช้น็อตสี่ตัวนี้อันนี้ถ้าเปิดมาด้านล่างนะครับ ก็จะมี instruction บอกวิธีการขั้นตอนในการทำงานนะครับเขาจะไม่มีตัวนี้มาให้เพราะฉะนั้นขาตัวนี้ต้องซื้อแยกต่างหากนะครับขาตัวนี้ซื้อแยกต่างหาก นะฮะเป็นชุดชุดละสี่อัน ผมวางตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็ถึงขั้นตอนที่เราจะต้องขันยึดให้มันแน่นนะ ส่วนใน part ต่อไปในการตกแต่งซึ่ง ชุดของ SKÅDIS เนี่ยเขามีแบบว่าให้เราเลือกมากมายก่ายกองจริงๆซึ่งคุณหนุ่มเนี่ยใช้เวลาไป IKEA ถึงสามรอบด้วยกันนะงั้นเดี๋ยวเราไปร่วมกันตกแต่งเลยครับ ตอนนี้คุณหนุ่มก็ได้ทดลองตกแต่ง accessory บางส่วนลงบนแผ่น SKÅDIS ไปบ้างแล้วนะครับตอนนี้เรามาติดตั้งกันต่อเลยนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นถาดอเนกประสงค์นะฮะซึ่งเขาก็จะมีเงี้ยง ให้เกี่ยวสองข้างแล้วก็มีตรงนี้เป็นเป็นหมุดเล็กๆเป็นงัดไม่ให้มัน หลุดออกมานะครับ วิธีติดตั้งก็ง่ายมากเลยนะครับเราก็เสียบเข้าไปตรงๆเลยแล้วก็กดลงแค่นั้นเองอันนี้แข็งแรงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรีโมทนะระวังรีโมทนะครับ ถ้วยเหล็กนะเหมือนกันลักษณะของชุดตกแต่ง SKÅDIS เนี่ยเขาจะมีเหล็กโค้งๆอยู่นะครับแล้วก็มีเหล็กที่เป็นเงี้ยงยื่นออกมาแบบนี้เพื่อ ค้ำยันไม่ให้มันหลุดแล้วก็หล่นออกมานะครับ แบบนี้ เราก็สามารถตกแต่งเช่นเรามีปากกาดินสอไม้บรรทัดยางลบนะเราก็ เป็นอ c เซสซอรี่น่ารักน่ารักแล้วก็เพิ่มความสุขในการทำงานอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เราก็สามารถเกี่ยวได้นะครับ อ่าคุณหนุ่มมีกรรไกรนะกรรไกรเสียบกรรไกรลงไป พวงกุญแจอ่าอันนี้เรามีพวงกุญแจเราก็สามารถคล้องได้นะครับ คุณหนุ่มมีแก้วน่ารักน่ารักเอาไว้จิบกาแฟหนึ่งช็อตนะว่างๆง่วงนอนเราก็ แขวนไว้ได้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ วันนี้เราใช้เวลากันทั้งวันเลยนะในการประกอบชั้นติดผนังแล้วก็โต๊ะทำงานอเนกประสงค์ของ IKEA สำหรับวันนี้คงมีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับที่จะนำไปเป็นไอเดียในการตกแต่งชั้นติดผนังแล้วก็โต๊ะทำงานอเนกประสงค์ในโอกาสหน้าถ้าเกิดมีอะไรมาใหม่ๆมาอัปเดตนะเดี๋ยวคุณหนุ่มจะมา ประกอบนะ ให้พวกเราดูว่ามันมีความยากมัน <laughs> ง่ายยังไงแต่บอกบอกได้เลยว่า เซตนี้ยากที่สุดเท่าที่คุณหนุ่มประกอบมาหลายๆชิ้นเลยนะ โอเคครับผมก็วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับสวัสดีครับ